สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาพาดูควายกันนะคะ นี่ นี่นี่นี่ตัวนี้ชื่อกำไลทองนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ตอนแรกมันเป็นสีทอง อันนั้นมันเป็นตัวเนี่ย อันที่บอกไปเมื่อกี้ชื่อมันนะมันเป็นตัวเมีย อันนี้ก็เป็นตัวเมียนะคะ มันชื่อว่า เอออะไรวะ ถัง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  ถังเงินถังเงิน อันนี้เป็นตัวเมียนะ อันนี้ก็เป็นตัวเมีย อันนั้นยังไม่บอกชื่อนะคะ เดี๋ยวกำลังจะบอกชื่ออยู่อะไรกัดวะ เออ เจ็บ อันนี้ชื่อ เออ อะไรวะ ชื่อถังทองเว้ย มองกล้องทำไมล่ะ อยาก อยากมองให้ผู้ชมดูเหรอ อยากมองให้ผู้ชมดูเหรอ เลี้ยงควายสามคนเลยนะคะ สามตัวไม่ใช่สามคน ดินดินดิน ดิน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  ดิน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  ดิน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  ควายเราต้องลูบมันทุกวันนะคะ ตอนมันมีลูกมันถึงจะไม่ชน เดี๋ยวตอนมันคลอดลูกเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เหม็น ใครเลี้ยงควาย บ้าง กินอย่างอร่อยอร่อยนะคะ อร่อยอร่อยมาก มาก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  อย่าเอาหญ้ามาใส่กล้องสิ คันเดี๋ยวเกาแป๊บนึง นู่นนะคะ คนเกี่ยวหญ้าให้ควาย อืม เดี๋ยวจะส่งกล้องไปดูนะคะ เพื่อนไอ้ตัวนี้ อันนี้เอากล้อง